เราไปดูที่หลังของเรากันนะคะอาจจะสับสนว่าใครเป็นใครนะคะ ดูดีๆว่าตามไม่ได้ลายผู้นำทีมค่ะคนนี้ ลูกหมีนะคะ พ่อโจ้ อันนี้เขาไม่ได้ใส่แบบนี้นะคะพ่อโจ้ไปทางไหนบอกได้หมดสองคนนั้นยังขึ้นไม่ได้เลยน่ะ
ไป
ตักสวยจังเลยลูก
ร้านสวยว่ะอร่อยไหมคะทุกท่าน Very good
ใจมาก
แม่
หลังมาอีกนะต้องเบิ้ล
โอเค เบิ้ลนะทุกละ คลิปนี้หนึ่งคนต่อเชื่อว่า
ที่สองแล้วนะโจ้
วันนี้เหมาร้านแล้วนะครับ
ผักสดอร่อยมาก
นี่ก็เป็นฝีมือของ
มันหิวหรือมันอร่อยลูก มันหิว ก็ไม่บอกด้วยว่าจะมากี่คน
ใช่ เห็นในลูกจะ8 คนเอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกนั่นไง
ไม่คนทุกคนคนนี้นี่ถ้าไม่สัมภาษณ์นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือตัวท็อปของวงการเลยเนี่ย
สั่งทุกอย่างคูณสอง
ยังไม่ต้องบอกดูจากหน้าตาพอ คะแนนให้เท่าไหร่เป็นไงบ้างพ่อเบิ้ลไหม
จะบอกว่าเต็ม10ก็จะหาว่าเวอร์
ให้เท่าไหร่
ต้องมาชิมเอง
โอ้นี่เรียกแขกด้วยต้องมาที่ร้านนี้เองนะครับผมร้านพริม มันน้ำกระดาษคุณนี่แหละร้านพรามกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ไม่ได้เอารองเท้าแตะมา ไปเดินเขา
เลยค่ะ โอ้ยกินจังเขาไปถึงไหนกันหมดเลย
ของเราอยู่ที่ แพปลาทับทิม อันนั้นเป็นโซนทานอาหาร อันนั้นเป็นเล้า แล้วก็บ้านแพปลาน้ำจืดต่างๆ เข้าไปดูที่หลังของเรากันนะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ อยู่หน้าฮาร์เบอร์แลนด์เลย อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นชั้น2เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะคะ จะเป็นห้องใต้บันได อีก2ห้องแบ่งเป็นห้องนี้นะคะ ห้องจุ๋มกับคุณโจ้ ว้า วนอนได้หลายคนมากๆเลย ห้องสะอาดมาก แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนใหญ่ ห้องนี้นะคะ ว้าว จะเป็นห้องใหญ่รวมมิตร มาต่อกันนะคะ ที่ห้องตาเทียมไก่ยายนีไม่ยอมเปิดแอร์ใครปิดไปอีกแล้วไหม
หนาว
หายใจไม่ออกเปิดพัดลมเลยค่ะยายนี นี่ ก็จะอยู่ใกล้กับสวนน้ำตรงนี้ก็จะได้วิวตรงนี้ด้วย อันนี้ค่ะโซเนียค่ะโซเฟีย โซฟิโชอันนี้น้องมีนา อันนี้อาจจะสับสนว่าใครเป็นใครนะคะ ดูดีๆว่าตามไม่ได้ลาย อันนี้คือมีสองคนค่ะ
ผมไม่ได้
คนนี้ใครคะ
ผมไม่เล่นน้ำผมไปดูเขาเล่น
ผู้นำทีมค่ะ คนนี้ผู้แนะนำแจ้งเลยแจ้งเลย
เกงไหน
แจ้งเลย
โทรเรียกใครดี
เรียกใครครับ
ตำรวจครับตำรวจครับมีแจงเข้าบ้านครับ
อ๋อมีโจรเข้าบ้านครับ
นี่คนนี้เหมือนจะมึนๆแต่ว่ามึนเพื่อรอสตาร์ทนะคะ
แพ้ลูก
ส่วนอันนี้จะเป็นทีมลูกหมีนะครับ นี่ลูกหมี โอ้โห พ่อใส่ให้เต็มยศเลยเหรอลูก แก๊งลูกหมีนะคะ นี่ก็จะเป็นลูกหมีตัวที่หนึ่งอันนี้ลูกหมา
ลูกหมีตรงนี้
อันนี้ลูกแมวอันนี้ลูกอะไรเนี่ย
อันนี้ลูกหำครับ
อันนี้ลูกอะไรเนี่ย ลูกวัว คนนี้ดูพร้อมสุด เตรียมตัวเด็กๆรอตั้งแต
น้องจำไปไห่นจำมาใส่กางเกงด้วย
บ่าย 2:30
จ้า
แพจะออกเวลา 4:30
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันโดนน้ำมันจะหลุด
เมคาลูกพร้อมเลยเหรอ เมคามันพร้อมแล้วว่ะ อ้าวที่ไหนเนี่ย นี่ที่นี่ที่ไหนอะ ดูแผนที่สิ
นกแมงที่เร็วว่ามันอยู่ที่ไหน
เฮ้ยจำเก่งอะใครใส่ให้ โอ้
ว้า
พ่อเก่งจังเลยไอ้จิ๋วจับใส่หมดครบหมดแล้วเหลือแต่ผู้ใหญ่
ไม่เสื้อมันเก่าอยู่
อ๋อที่นี่เปิดมาประมาณ3 ทศวรรษ เปิดให้หน่อย เนี่ยตาเทียงปึ๊บอ้าวจะเดินเข้ามาในนี้จำบอกว่าอันนี้คือไอติมด้วยมีไอติมตั้งอยู่ อ้าวอันนี้ก็จะเป็นห้องสวีทนะคะ พ่อโจ้ อันนี้เขาไม่ได้ใส่แบบนี้นะคะพ่อโจ้อันนี้ไม่ใช่เป้นะคะ พอดีไหม เฮ้ยมารับแล้ว
ต้องอยู่นิ่งๆนะ
โอ้ยมันหนักไปปะเนี่ย อ๋อส่งเด็กเหรอ
ไปส่งเด็กส่งเด็ก
บันไดอยู่นี่ไง
จำแหมเก่งเลยนะจำนะ เฮ้อ จำสู้ตลอดเลยอ่ะไอ้นำทีมเลยจับไม่ได้นะ โอเคแม่คินขึ้นคนที่หนึ่งเลยเยี่ยมมากโอเค โอ้ยเราอยู่แม่น้ำปลาจีนมาก่อนเราไม่ต้องโชว์เลย โอ้โห เออว่ะแม่บอกพันท้ายปะเนี่ย โอ้โหโอ้โห จะไปทางไหนบอกได้หมด สองคนนั้นยังขึ้นไม่ได้เลยน่ะ
มา ไปมา
มาคนต่อไปตัวนี้พี่ออยพี่นิว
ไปไป
โอเคเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
ลองจำเป็นไรแล้ว ลองจำลองไหมครับ มาแล้ว มาแล้ว
เชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มชอบ ใช่เนาะ ขอบคุณครับ
ผม
เธอไม่รักก็ช่างเธอ ถูกแล้วที่เธอไป หากเป็นได้ ก็จะที่ใคร
เฮ้ยมึงใส่รวมอะไรเนี่ย
ก็คงจะทำได้ เหมือนกัน คนอย่างเราต้อง ก็คนงดงาม
เอาแล้วมึงจะไปใส่ถ้วยอะไรอ่ะ
ที่ลงมา เสียเธอไป คนอย่างเรา ไม่มี คนจะไป ก็คือต้องไป ดีแค่ไหนก็ทนก็เธอ แต่ สั่งลงมา เสียเธอไป คนอย่างเรา ไม่มีทาง จะเจ็บจะรักได้เพียงแค่มอง ขอบคุณที่ชายด้วยนะ คิดไปเองนะ
สักสวยจังเลยลูก
นั่นแหละครับป้าก็สวยเหมือนกันครับครับผมครับได้ครับผม
ส่วนนายขอโทษนะลูกนะ
สวีดัสสวัสดีครับผม อันนี้ช่างมาจากไหนเอาไม่ เหมือนวะ ไอ้พวกคนไหน
ครัวอยู่ในครัวไปหนดไปในครัวเลย
เอาไม่เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเอาเมนูให้ดูกัน
เปิดได้ดีกว่าเดี๋ยวถ่ายสวัสดีครับพ่อครัว
เล่นมึงยุ่งเลยเนี่ยนี่ข้าวหมูลองเนี่ย
ใช่เหรอ เป็นบ้างขายดีแล้วนี้
นี่รอขายมึงคนเดียวเลยเนี่ย
ไอ้ร้านสวยว่ะ แต่ถ่ายขอรีวิวเลยนะ รีวิวร้าน พริมพริมพริม มาสั่งข้าวเลย อร่อยไหมครับ
อืมเข้มข้น
โอเค อร่อยไหมครับทุกท่าน Very good
ใจมาก
สนใจมากเลยแม่
หลังมาอีกนะ
โอเค นี่เหรอ
ต้องเบิ้ล
เอาต้องไปนะต้องไปนะ โอเค เบิร์ดในทุมละ ต้องสั่นอีกแล้วเป็นไงครับพี่ผ่านไหม
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
คือพ่อกลัวเป็นคนขี้เมาครับก็เลยรสชาติเลยเป็นอย่างนี้ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยชามที่สองแล้วนะเนี่ยโจ้
วันนี้เหมาร้านเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นโต๊ะยาวเลยนี่เขาจัดโต๊ะเป็นอีกแบบนะ วันนี้เขาจะรับแขก VIP
ผักสดอร่อยมาก
ออร์แกนิกออร์แกนิกผักอะไรนะผักสลัด ราคาสม ชื่อ
นี่ก็เป็นฝีมือของลูกสาวของร้านนะครับ
น้องอะไรคะ
พับเอง น้องเอแคลร์ใช่ไหม จริงแล้วเขาชื่อน้องเอ
เฮ้ย
พอดีพ่อเขาไปใช้แป้งยี่ห้อรัก ก็เลยชื่อว่าเอแคร์ อะไรวะ สัมภาษณ์เป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกค้าเป็นไง ไปขำซะแล้ว มึงต้องฉายแสงเนี่ยมันต้องเจิดจรัสแล้วโดดเด่น
ไอเดียแต่งร้านเป็นของใครคะ
เขาสวยมากนะ
แม่ค่ะ แม่ อ๋อธีมคริสต์มาส and Happy New Year ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานก็คือได้เปิดไปแล้วนะขวดนั้นอ่ะ นี
นี่ลูก่เอแคร์นี่พ่อครัวมาแล้วค่รับนี่ครอบครัว
แม่ชมนี พ่อครัวพ่อครัว
หมดแล้วใช่ไหม
หมดยัง เดี๋ยวใครเบิ้ลน้องจอย
แบบเราอ่ะ
สัมภาษณ์จอยหน่อยทำไมจอยเบิ้ลสัมภาษณ์หน่อย
<laughs>
สอง
นี่น้องบูมแล้วก็ยายแจงก็เบิ้ลนะคะ
นะพูดอะไร
โนอาระวังติดคอลูกอุ้ยโนอา
ติดคอตายเลยนะโนอา
โห
อเมริกาโน่
ค่อยๆกินดิลูก
อเมริกาโน่
มันร้อนไหมลูก
เอาเลยแม่
ปูมันทำไม
เนี่ยเมื่อกี้กองใหญ่มากยุบหมดแล้วอะเยี่ยม
เอาพวกเข้ม
เนี่ยขนาดเนี้ย
ค่อยๆนะลูก
พวกเข้มหรือพวกกลาง
ตายเลยนะจะบอกให้ติดคอ
มันหิวหรือมันอร่อยลูก
หิวหิว
มันหิว ค่ะ
เขาเปล่า
ข้าวเปล่าได้กินไหมล่ะเท่านี้
ให้แม่ป่ะ
เหมือนน้องจะกินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เขาเปล่าให้แม่ป่ะ เขาเปล่าเด็กป่ะ
นี่ไปตลาดยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยนะ <laughs> มาเจอก่อนเลยเนี่ย
รอโจ้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะมากี่คน
<laughs> ใช่ เห็นในลูก7-8 คนเอ้ยไม่เท่าไหร่หรอกนั่นไง
เด็กอีก18
ไม่คนสู้กี่คน <laughs> เกินเป้า นี่พอถ่ายรูปให้เขานี่
ร้านสวยมาก สไตล์มินิมอลสุดๆ
ถ่าย นี่นางแบบใช่ไหมเนี่ย
ไหนเด็กแถวนั้นแหละ
ใช่ป่ะไอ้แคร์ป่ะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ไอ้แคร์เหรอ
เด็กแถวหน้า ตลาดบางหวาบูม
รูปสวย
ไงเป็นไงลูกแบบนี้ลูก
อ๋อ อันนี้แต่งไทยเองเหรอ
ถ่ายเอง
โอ้โห
ผู้ชายนี่เป็นคนถ่ายครับผม
เฮ้ย แสงภาพอะไรแบบ โอ้ยมันสะท้อนน่ะตัวเอง
ดูนี่ เฉียงเลยเฉียงเฉียง เฉียงออกมาตรงนี้เฉียงออกมานี้เฉียงออกมาเอาตัวออกมา
ไม่ได้
โอเคเห็นไหมเขาเป็นทุกอย่างครับยกเว้นคนดีแค่นั้นเอง อ้าวเดี๋ยวเราชิมอเมริกาโน่เข้มกลางนะเมื่อกี้
ทั่วกลาง
คั่วกลางคั่วกลางมาดูกันว่า
กลิ่นก็มาแล้วอ่ะ
ว่ากลิ่นมาเนาะ
Prime Cafe and Bistro โหสวยอ่ะโลโก้กับอันเนี้ยโจ้
คนนี้นี่ถ้าไม่สัมภาษณ์นี่ไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือตัวท็อปของวงการเลยเนี่ย
สั่งทุกอย่างคูณสอง
รสชาติเป็นไงลองชิมมา ยังไม่ต้องบอกดูจากหน้าตาพอ
ไม่บอกได้ไหมอ่ะ ขอคำต่อไป
10 คะแนนให้เท่าไหร่
11
11เลยเหรอโหยเจ้าของร้านยิ้มแป้นเลยเขามีแค่10ให้11เลยเหรอมาแล้วอันนี้คืออเมริกาโน่
เมื่อกี้แม่สั่งอะไร
อเมริกาโน่คั่วเลยนะคั่วกลาง คั่วเข้มอ๋อ กินไปก็อือไป อันนี้เมื่อกี้แม่ชมว่าข้าวเป็นไงแม่ข้าว
ถ้าเขาสวยก็
เป็นไง
ถูกใจ
เป็นไงบ้างพ่อเบิ้ลไหม
จะบอกว่าเต็ม10ก็เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์
แล้วให้เท่าไหร่
ต้องมาชิมเอง
อ๋อนี่โอ้โหนี่เรียกแขกด้วย ต้องมาที่ร้านนี้เองนะครับผม ร้านพริม คุณ วันนั้นก็ด่าคุณนี่แหละร้านพามกาญจนบุรีอยู่ใกล้ๆกับสะพานข้ามแม่น้ำแควคลิปนี้หนึ่งคนเอาต่อใช่ไหม